ท่านใดที่ฝันว่าเห็นงอบหรือใส่งอบ ตามตำราทำนายทายทักว่า ความเดือดร้อนต่างๆที่ท่านประสบอยู่จะบรรเทาเบาบางลง ชีวิตจะดีขึ้น เรื่องไม่ดีจะคลี่คลาย อีกทั้งจะอยู่เย็นเป็นสุขยิ่งขึ้น เลขเด่นที่ควรเสี่ยง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสองหก ท่านใดที่ฝันว่า สัตว์งับหรือมีรอยเขี้ยวให้เห็น ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้ลาภ ถ้าเป็นผู้ชายฝันเช่นนี้ท่านจะได้พบกับสตรี ซึ่งจะได้มาเป็นภรรยาอีกคน หรือไม่ท่านก็กำลังมีความคิดที่จะมีบ้านเล็กบ้านน้อย เลขเด่นที่ควรเสี่ยง หนึ่งหก ห้าหก หกหนึ่งห้า หกห้าห้า ท่านใดที่ฝันเห็นงาช้างคู่ หรือได้จับต้องงาช้าง ตามตำราทำนายทายทัก ท่านจะได้รับโชคลาภอย่างใหญ่หลวง ถ้าทำมาค้าขายหรือกิจการค้าขายจะประสบผลสำเร็จร่ำรวยเห็นผลเร็ว ถ้าทำงานหรือรับราชการจะมีผู้ใหญ่นำโชคลาภมาให้ท่าน หรือได้รับโชคลาภจากการเสี่ยง เลขเด่นที่ควรเสี่ยง หนึ่งสาม หนึ่งห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ ท่านใดที่ฝันว่าได้ไปร่วมพิธีในงานศพ หรือเห็นผู้คนพลุกพล่านในงานศพ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะรับข่าวดีเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือการค้าขาย หากทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นคดีความท่านจะรับชัยชนะฝ่ายตรงข้าม เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่เจ็ด สองเจ็ด สี่แปด สี่สามเจ็ด สี่สองเจ็ด สี่แปดสี่ ท่านใดที่ฝันว่าได้ไปร่วมงานพิธีต่างๆ เช่น งานบวชนาค หรืองานโกนจุก งานรื่นเริงของเพื่อนฝูง ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับทั้งข่าวดีและข่าวร้าย หรือได้ทุกขลาภจะเสียญาติผู้ใหญ่ แต่จะได้เงินทองมาชดเชยภายหลัง หรือมีลาภจากการแบ่งปันมรดก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สามศูนย์ สามหก สามเก้า สามสามเก้า สามสามหก สามห้าเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นงูหรือตีงูจนตายแล้วงูกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะพบเนื้อคู่ในเร็ววัน คนโสดจะได้แต่งงาน ถ้าเป็นชายที่มีครอบครัวแล้ว อาจคิดนอกลู่นอกทาง ถ้าเป็นหญิงที่มีครอบครัวแล้วจะได้ลูก แต่ถ้าท่านตีงูจนตาย ตำราทำนายทายทักว่า เป็นแค่ทางผ่านกามเทพ จะมีคนผ่านเข้ามาพัวพันด้วยแต่ไม่สมหวัง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสามสาม ห้าหนึ่งสาม ท่านใดที่ฝันว่างูกัดตามตำราทำนายทายทักว่าศัตรูเพศตรงข้ามจะคิดร้าย หรือได้รับเคราะห์จากเพื่อนบ้าน ถ้างูกัดต่ำก็เป็นเคราะห์เล็กน้อย ถ้างูกัดสูงจะได้รับเคราะห์หนัก หรือมิฉะนั้นจะเจ็บป่วย เพราะอุบัติเหตุในการเดินทาง ดังนั้นในช่วงนี้ท่านอย่าคิดที่จะเสี่ยงโชคใดๆทุกประการ ท่านใดที่ฝันว่าพบเห็นงูกินสัตว์อื่นเป็นอาหาร ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านกำลังถูกติฉินนินทาจากญาติหรือเพื่อนสนิทของท่านเอง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่ศูนย์ สี่เก้า หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้า ท่านใดที่ฝันเห็นงูเขียวตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้คู่ที่ถูกใจมาก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งหก สี่เก้า หนึ่งศูนย์หก หนึ่งสองห้า ท่านใดที่ฝันว่างูรัดหรือเลื้อยมาพันร่างกายตามตำราทำนายทายทักว่า ถ้าท่านเป็นคนโสดจะได้พบเนื้อคู่อย่างกระทันหัน ให้สังเกตความฝันว่า ถ้างูรัดส่วนสูงของร่างกาย เช่น รัดหัว รัดบั้นเอว จะได้เนื้อคู่ฐานะดี หรือมีศักดิ์ ถ้ารัดต่ำลงมาถึงขาตามตำราทำนายทายทักว่า จะได้เนื้อคู่ต่ำศักดิ์กว่า ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้ว ในฝันนั้นถ้าได้ใช้มือจับ ลำตัวงูด้วย ท่านว่าจะได้ลาภ เป็นบุตรหรือมีโชคลาภลอยจากการเสี่ยงโชคใหญ่ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ห้าหก หกหก ห้าห้าเก้า ห้าห้า ห้าหกหก ห้าหกแปด ท่านใดที่ฝันเห็นงูเหลือม ตามตำราทำนายทายทักว่าให้ระวังเรื่องเงินเงินทองทอง สุขภาพร่างกายของท่านจะมีปัญหา ดังนั้นในช่วงนี้ท่านไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆ ท่านใดที่ฝันว่ามีผู้เอาเงินมาให้ ตามตำราทำนายทายทักว่าธุรกิจของท่านที่กำลังดำเนินอยู่ จะประสบความสำเร็จดังปรารถนา ส่วนท่านใดที่ยังโสดจะได้พบเนื้อคู่ในเร็ววัน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์หก สองศูนย์เจ็ด ท่านใดที่ฝันว่า เห็นเงินหรือทองได้จับต้องหรือได้สวมใส่ในฝัน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีลาภลอย ท่านที่เป็นโสดก็จะพบกับคู่ครองและได้บุตรที่ดีมีวาสนาสืบตระกูล เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด ท่านใดที่ฝันว่าถูกเงี่ยงเบ็ดเกี่ยวเนื้อ หรือถูกเงี่ยงปลายักษ์ ตามตำราทำนายทายทักว่าจะได้รับเคราะห์จากหน้าที่ในการทำงาน หรือเพื่อนฝูง ถ้าเป็นพ่อค้าจะถูกฉ้อโกง หรือหักหลังจากลูกหนี้หรือศัตรูในทางการค้า ดังนั้นท่านควรหยุดการเสี่ยงโชคและไม่ควรติดต่อทำธุรกิจในช่วงนี้ ท่านใดที่ฝันเห็นเงาตนเองในน้ำ หรือในกระจกส่องหน้า ตามตำราทำนายทายทักว่ามักมีเคราะห์กรรมมาคอยเบียดเบียน แต่เมื่อพ้นช่วงนี้ไปแล้ว ท่านจะพบกับโชคลาภอันยิ่งใหญ่โดยไม่คาดฝัน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ห้าห้า ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าห้าเก้า ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ห้า ท่านใดที่ฝันว่าได้รับจดหมาย ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับทั้งข่าวดีและลาภยศในระยะเร็ววัน ถ้าเป็นซองจดหมายสีขาว ท่านจะได้รับลาภในการงาน หรือตำแหน่งหน้าที่ ถ้าเป็นซองจดหมายสีชมพูหรือสีฟ้า ท่านจะรับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม ทั้งทางด้านการเงิน หรือทางด้านธุรกิจ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่ห้า สี่หก เจ็ดสี่ สี่ศูนย์เจ็ด ห้าสี่เจ็ด สี่เก้าเจ็ด ท่านใดที่ฝันเห็นคนตกน้ำกำลังจะจมมิจมแหล่ หรือฝันว่าตนเองตกน้ำหรือจมน้ำ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์หนัก ถ้าเป็นความขึ้นโรงขึ้นศาล ท่านจะแพ้คดีถึงต้องโทษ แต่ถ้าเป็นการค้าจะเสียหายหรือขาดทุนย่อยยับ ดังนั้นในช่วงนี้ท่านไม่ควรเสี่ยงและหยุดการเดินทาง ท่านใดที่ฝันเห็นจรวดยานหรือจรวดดอกไม้ไฟพุ่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้า ตามตำราท่านทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวร้ายจากญาติมิตรที่อยู่ต่างแดน หรือได้รับทุกขลาภจากหน้าที่การงานหรือการค้าพอเสมอตัว แต่มักจะเป็นเคราะห์เกี่ยวกับญาติมิตรไม่ใช่ตนเอง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สี่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ ท่านใดที่ฝันเห็นจระเข้หรือถูกจระเข้กัดทำร้าย ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์จากศัตรูหรือมีผู้คิดร้าย หรือจะถูกโจรลักทรัพย์สินไป แต่ถ้าฝันว่าได้ไล่จับจระเข้หรือตะกรวด ท่านจะได้พบคนที่ถูกใจหรือจะได้รับของขวัญที่ท่านอยากได้มานาน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่เจ็ด สี่เก้า หกสี่ เจ็ดเจ็ด สองแปดสอง สี่หนึ่งเจ็ด สี่สองสาม สี่หนึ่งเก้า